สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ หก หก กับ เก้า ห้า กับ แปด หก ศูนย์ หก สาม หก ห้า หก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด จับคู่ก็ หก แปด แปด หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า แปด แปด เก้า นะ หก เก้า แปด สาม ห้า หก หก ห้า แปด ห้า หก เก้า สาม แปด เก้า เนาะ จับคู่ก็ หก ห้า เก้า แปด หก เก้า ห้า แปด เนาะ หก แปด ห้า เก้า ง่ายๆสั้นๆนะ ต่อไปอังกฤษ เก้ากับสอง สามกับหก เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เก้า เก้า สอง หก สาม หก เก้า สาม หก สอง สาม เก้า สอง เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็ เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก นะคะ สอง สาม สอง หก สอง เก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ต่อไปเยอรมนี สามกับหก แปดกับหนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก แปด หก แปด หนึ่ง สาม ห้า แปด หก แปด สาม แล้วก็ แปด หนึ่ง ห้า จับคู่ก็ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หก หก สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก แปด แปด หก เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันนะนี่ หกกับแปดมาเหมือนกัน รัสเซียกับอังกฤษหกกับแปด อังกฤษกับเยอรมันสามกับหกมาเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นเอานะคะ ทั้งสามแนวทางนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ